아이스크림 사랑 두근두근 상상 달콤한 설레임 살살 녹아들 어
สวัสดีค่ะสายแฟนพีคค่ะ
행
คลิปที่ 2 ของวันนี้แล้ว เย่นะคะ คลิปแรกจะเป็นสกินแคร์นะคะ จากดร.สมชาย Acne ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นดร.สมชายเหมือนกันอ้อเดี๋ยวคลิปแรกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่channel ของทรายนะคะ เดี๋ยวทรายจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็เป็นสกินแคร์จากดร.สมชายเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นในหมวดของทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ช่วยเรื่องสิวเนาะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยเป็น eye cream อายจังหมดแล้ว <laughs> ตัวนี้นะคะก็ทรายใช้แล้วเฉยๆนะ ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่หวือหวาอะไร แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันอ่อนโยนดีอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใส่แบบว่าพวกเนี่ยค่ะ ไม่ใส่พาราเบน พาราฟินนะคะ mineral oil ซิลิโคน แล้วก็น้ำหอมนะคะทรายก็เลยรู้สึกแบบว่าใช้แล้วเราสบายใจในการใช้นะคะ อันนี้ก็หมดไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าพอดีทรายไม่ได้มีปัญหาใต้ตาอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็น day cream กับ night cream ค่ะ ตัวนี้ชอบ1แถม1ประจำเลย <laughs> นะคะ ก็คือราคาถูกนะคะ แล้วก็ไม่มีสารที่จะมารบกวนผิวเราด้วยนะคะ ก็คือปราศจากสารสังเคราะห์นะคะ ที่จะทำให้ผิวแบบว่าเหมือนทำให้ผิวดีในระยะยาวนะคะ ก็คือไม่มีพาราเบน ซิลิโคน petrochemical free นะคะ lanolin free glycerin free แล้วก็ fragrance free ด้วยนะคะ ก็คือ2ตัวเนี้ยทรายใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นครีมก็จริง แต่ว่ามันเนื้อบางเบาอะค่ะ แล้วก็ใช้แล้วไม่อุดตัน แล้วก็แต่ว่าในเรื่องของผลลัพธ์อะต้องพูดตรงๆว่าเฉยๆแต่ว่าพอใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันอ่อนโยน เพราะว่าทรายจะแพ้อะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือแบบว่าเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวไม่แพ้อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยใช้แล้วไม่แพ้แล้วพอทาแล้วมันไม่แสบหน้านะคะ ก็คือ รู้สึกดีกับมันอะแต่ว่าเฉยๆในเรื่องของผลลัพธ์ แต่ว่าทรายเชื่อว่าในระยะยาวมันน่าจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าคู่กัน ไม่แน่ใจว่า300 บาทหรือยังไงเนี่ยแหละ แต่ว่าราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ ต่อไปเป็นครีมกันแดดกันเลย นี่ ตัวนี้จะมีหลายสีนะคะ มีทั้งสีขาวสีเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ทรายซื้อมาใช้หลายอันแล้วนะ เป็นแบบว่า SPF 50 นะคะ แล้วก็เป็นครีมกันแดดกายภาพนะคะ เขาบอกว่ามันไม่มีแบบว่า ไม่มี oil นะคะ แล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขน ตัวนี้เขาบอกว่ามีมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะ โทษทีว่ามันหมดแล้วนะ แต่ว่ามันจะเป็นครีมสีขาวข้นนะคะ ที่ทรายรู้สึกได้เลยว่ามันไม่อุดตันจริงๆ แล้วก็สามารถกันแดดได้ดีนะคะ ในเรื่องของ วัดผลจากว่าหน้าไม่คล้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าทรายเป็นคน ทายาละลายสิว เป็นคนชอบทำเลเซอร์อะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าเหมือนหน้าก็จะบางหน่อย ถ้ากันแดดเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพจริง หน้าทรายจะแบบว่ากลับมาตอนเย็นเนี่ยน่าจะคล้ำเลย แต่ว่าตัวเนี้ยไม่คล้ำนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าทาแล้วมันไม่แสบ แล้วก็รู้สึกดีกับมันมากเลย อันนี้ถ้าหมดเดี๋ยวจะไปซื้ออีกนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอันนี้20 กรัมนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ไม่แน่ใจว่า 179 หรืออะไรเนี่ยแหละ จะไม่แพงนะคะ โอเค แล้วก็มีกันแดดอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น สำหรับผู้ชายนะคะ แต่ว่า <laughs> เรามีความแมนค่ะ แล้วก็เลยซื้อมาใช้ ไม่ใช่ นะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่า sunscreen แต่ว่าเป็นโลชั่นน้ำนมตัวเนี้ยทรายรีวิวแยกไว้ต่างหากแล้วนะคะ ก็ขออภัยอีกเหมือนกันนะคะ หมดแล้ว <laughs> หมดจริงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าน้ำนม แต่ว่ามันจะไม่เหมือนน้ำนมในท้องตลาดทั่วไป คือตัวเนี้ยทาแล้วเหมือนมันจะแห้งเป็นแป้งค่ะ ทำให้ เหมือนว่าทาแล้วถ้าเกิดสมมุติผู้ชายใช้จริงๆเนี่ยที่เขาไม่ได้ทาแป้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า เหมือนปรับสภาพผิวให้สว่างใสแล้วเหมือน matte ขึ้นเลยอะไรเงี้ยระดับหนึ่งแต่ว่า ของทรายเนี่ยก็จะว่าไงดีอะชอบนะเหมือน แต่ว่าต้องมีข้อแม้ว่าต้องเกลี่ยให้เร็วนิดนึงนะคะ อย่าละเลงไปทั่วหน้านะ มันเหมือนแบบ หรือถ้าจะละเลงทั่วหน้าต้องไวนะ เพราะว่าถ้าเกิดเกลี่ยไม่ทันก็ เป็นคราบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกลี่ยทันอะจะผลลัพธ์ดีเลย แล้วจะอยู่ทั้งวันเลย จะแบบ มันเหมือนมันขาวขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็แบบ matte อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเหมือนมันไม่ได้ช่วยคุมมันนะแต่ว่ามันทำให้หน้า matte ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้โอเคเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลงรองพื้นหรือว่าแต่งหน้าต่ออาจจะแบบ เหมือนมัน matte อะเนาะ มันก็อาจจะทำให้ฝืดนิดนึง แต่ว่า ทรายใช้ในวันที่ ลงอันนี้แล้วก็ลงแป้งฝุ่นตามแล้วก็จบเลยไม่ทาอะไรแล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แต่ว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบแนวแบบผู้ชายผู้ชายผลิตภัณฑ์ผู้ชายนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นเหลืออีก2ตัวแล้วนะคะ เป็นแป้งนะคะ แป้งฝุ่นแบบไม่ผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะมีสีชมพูกับสีขาวนะ ตัวนี้ทรายซื้อสีขาวมาค่ะ ก็จริงๆเขามีแบบที่เป็นตลับแบบว่าแป้งฝุ่นแบบ เขาเรียกอะไรอะเป็นผงๆด้วยก็มีนะคะ แต่ว่าทรายซื้อแบบตลับเอาไว้พกพานะ อันนี้ก็กลิ่นอ่อนๆแบบ ยาๆนิดนึงนะคะ จริงๆเขามีพับมาให้ด้วยแต่ว่าไปไหนเราไม่รู้หาย เดี๋ยวปาดให้ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่า คือมันจะแบบบางเบากว่าแป้งฝุ่นกระป๋องตามท้องตลาดนิดนึงอะแล้วก็แบบ ผสมกันแดดมาด้วยนะคะSPF 15 นะคะ PA 2บวก ตัวนี้ก็ คือใจว่ามันละเอียดกว่าแป้งกระป๋องตามท้องตลาดแค่นั้นเอง แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ ก็เลยใช้แต่ว่าไม่ได้มีผลลัพธ์ที่หวือหวาอะไรนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นดร.สมชาย Cleansing Milk อันนี้ซื้อแบบโอ้ยไม่รู้กี่ขวดแล้วนะคะ ก็คือชอบแล้วก็ถูกมากด้วยประมาณ 199 บาท หรือถ้าเกิดใครเจอฟุกจริงๆนะ100เดียวก็เคยมีนะคะ ก็อันนี้เป็น cleansing น้ำนมสำหรับวันที่เราทาแค่กันแดดหรือว่าแต่งหน้าเบาๆอ่ะ ตัวนี้ทรายชอบเนื้อเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเหลวๆ ขอโทษที่ไม่เทให้ดูคือแบบหมดแล้ว <laughs> มีอันไหนไม่หมดบ้างก็มีแป้งอย่างเดียวขอโทษนะคะ ก็อันนี้มันจะเป็นแบบเนื้อเหลวๆเป็นน้ำนมเลย แล้วก็กลิ่นเนี่ยเหมือนน้ำนมจริงๆอ่ะ เวลาเราซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำนมอ่ะมันจะแบบว่าเหมือนมันจะ กลิ่นนมสังเคราะห์แต่เนี้ยจะเป็นกลิ่นเหมือนนมจริงๆอะไรเงี้ยทรายชอบมากเลยแล้วก็แบบเนื้อมันแบบรู้สึกเลยว่ามันอ่อนโยนมันแบบ มันทำให้หน้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ล้างทำความสะอาดได้ดีตอนนั้นทรายซื้อสมัยที่แบบไม่รู้ว่าเขาเอาไว้แบบล้าง แบบแต่งหน้าเบาๆอะไรเงี้ยทรายก็ล้างทั่วไปก็มันก็ออกนะมันก็โอเคเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำด้วยแต่ละตัวที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะคือราคาไม่แพงแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผลลัพธ์อาจจะไม่หวือหวาแต่ว่า จะรู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็แบบเหมือนให้ผลดีกับผิวในระยะยาวค่ะยังไงนะคะก็ไปสามารถไปสอบถามได้ที่ ช็อปเขานะอ้อลืมบอกว่าทรายบอกไปคลิปที่แล้วแล้วล่ะว่าทรายซื้อประจำอยู่ที่ช็อปที่สยามนะคะตรงสยามสแควร์ซอย1ตรงข้ามมาบุญครองนะคะจะอยู่ติดถนนนะคะ ทรายจะมันจะชอบมี1แถม1นะคะแล้วก็แต่ว่าเนี้ยก็หาซื้อง่าย แล้วก็มันจะอยู่ติดกับคลินิกของเขานะคะเป็นคลินิกทำหน้าอะไรอย่างนี้โอเคพูดขนาดนี้ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะคะไม่ต้องห่วงพูดตามจริงเหมือนเดิมนะทุกคลิปโอเคแล้วก็ อีกเรื่องนึงอยากฝากว่าถ้าเกิด ใครแพ้อะไรมาอย่างเงี้ยค่ะก็ลองหาผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่าอย่างอันเนี้ยมันไม่มีแบบ น้ำหอมไม่มีพาราเบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนกันไปก่อนสำหรับวันนี้ไปละอย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามเขาด้วยนะคะตามลิงก์ข้างล่างเนาะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ค่ะไปละบ๊ายบายค่ะ